พี่คะ หนูคบกับเขามา2 ปีแล้วค่ะ ทุกวันเราคุยกันทุกคืน เขาดูใส่ใจดูแคร์ แต่เราไม่เคยมีรูปคู่กันเลยค่ะ ไม่มีใครรู้ว่าเราคบกัน หนูเดินอยู่ข้างเขา แต่เขาเดินห่างจากหนูตลอดเวลา เขาบอกว่าเขาไม่ชอบเปิดเผยความรัก ว่าเขาไม่อยากให้เรื่องส่วนตัวเป็นที่รับรู้ แต่พี่คะ หนูเริ่มสงสัยแล้วว่าเขาไม่ชอบเปิดเผย หรือเขาอายที่หนูเป็นแฟนเขากันแน่
ฟังแล้วพี่เข้าใจหนูเลยนะ มันเจ็บนะ เวลาที่เรารักใครเต็มหัวใจ แต่เรากลับต้องซ่อนตัวตนไว้เหมือนเป็นความผิด รักที่ดีไม่ใช่แค่การมีใครสักคน แต่ต้องเป็นความรักที่กล้าพาเราออกมาอยู่ในแสง บางคนอ้างว่าอยากเก็บเธอไว้เป็นความลับ แต่บางทีเขาอาจแค่ไม่พร้อมยอมรับเราจริง ๆ ก็ได้ หนูรักเขาได้ แต่หนูต้องไม่ลืมรักตัวเองด้วยนะ บางครั้งการยืนอยู่ในความมืด เพื่อคนที่ไม่กล้าจับมือเราในแสง อาจเป็นสิ่งที่เราควรปล่อยไปก็ได้
ขอบคุณนะคะพี่ อยู่ดีๆ หนูก็รู้สึกโล่งเลยอะเหมือนเราไม่ได้คิดไปเองคนเดียว
จำไว้นะ ความรักที่ดีไม่ควรทำให้เรารู้สึกด้อยค่า คนที่รักเราจริงจะไม่อายที่จะมีเราอยู่ในชีวิตเขา เพราะการยอมรักกันต่อหน้าคนทั้งโลก ไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าเขารักเราจริง ๆ สุดท้ายพี่ฝากไว้นิดนึง อย่าเป็นแค่ความลับในชีวิตใคร เพราะเธอคือของขวัญที่ควรถูกเปิดเผย